จอกจอก หิวจังเลยอ่ะฮัลโหลโหลโหลหนึ่งโหลสองโหลสามโหลโอ้ยไม่ค่อยได้ยินเลยอ่ะนี่อย่าบอกนะว่าฉันจะต้องไปโทรศัพท์ที่ทะเลเนี่ยคลื่นไม่มีอ่ะเฮ้ยเอ๊ะ ขอทานนี่นะต่อมคนรวยกระตุกขึ้นมาทันทีอ่ะเอาเอาเอาแม่สาวน้อยขอทานวันนี้ฉันอารมณ์ไม่ดีนะนะฉันจะแจกเงินเธอให้อารมณ์ฉันดีขึ้นมาหน่อยนะ
โอ้โห
ให้ตังกันแบบนี้เลยเหรอ แหมยามกันเกินไปแล้ว ฉันมีเป็นกระเป๋าเลย เฮ้ยหยุดก่อน เธอเป็นส้มหยุดเหรอ ถึงเดินมาสั่งให้ฉันหยุดเนี่ย ฉันไม่ใช่ส้มยงส้มหยุดอะไรของนายหรอกนะแต่เห็นนายอวดรวยกับคนจนแล้วมันไส้ นี่ของฉันมีเป็นกระเป๋าเลยฉันให้เธอหมดกระเป๋าเลยนะลุกขึ้นมาเอาไปสิ ฮะ ให้ฉันหมดกระเป๋าจริงๆเหรอ ใช่แล้วอุ๊ ให้ทั้งกระเป๋าจริงๆเหรอเนี่ย ให้จริงๆนะเอาไปสิโอ้ ว้าว <laughs> รู้สึกกระอักเลือดเฮ้ยยามกันเกินไปแล้ว เงินกระเป๋านี้อย่างนั้นเหรอฉันก็มีเหมือนกันน่ะนี่บัตรเครดิต ฮะ นี่มันบัตร ตั๋วเครื่องบินนี่ เฮ้ตั๋วเครื่องบินเหรอเออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่บัตรเครดิตของฉัน มีวงเงินอยู่ในนี้ห้าล้าน
<laughs> No, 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 no. <laughs>
นี่เอาไปเลย ยายขอทานฉันให้เธอไปกดได้เลยนะฮะ ห้าล้านใช่แล้วกดตามใจชอบได้เลยว้าวเยอะจังเลย <laughs> สู้ฉันไม่ได้แล้วสิเงินตั้งห้าล้านเลยนะเธอมีปัญญาเปล่า
โถแค่ตังห้าล้านนายดูของฉันก่อนนี่ฉันมีรถคันพิเศษ คันละยี่สิบล้านฉันเพิ่งซื้อมาเอาไปเลย
เฮ้อ ก็อักออกมาเป็นลำไส้ใหญ่เฮ้อ เออนี่นี่เธอเธอถึงขนาดเอารถคันละยี่สิบล้านมาให้ขอทานคนนี้เลยเหรอเนี่ยเฮ้อเกินไปแล้วนี่ยายขอทานเธอรอฉันตรงนี้ก่อนแป๊บนึงนะ เออทำไมอ่ะ ฉันจะไปปล้นธนาคารมาให้เธอนะสิฮะปล้นธนาคารเลยเหรอ ใช่แล้วเธอรอฉันตรงนี้แป๊บนึงนะฉันจะไปปล้นธนาคาร
เดี๋ยวนะปล้นธนาคารเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้วหนีเร็วเข้ายายขอทาน
ศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนักการเปย์ที่ยิ่งใหญ่ นี่ นี่คือการปล้น เงินมีเท่าไรเอามาให้หมดเดี๋ยวนี้เลย ฮะปปปล้นเหรอ แย่แล้ว เอออย่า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 ทำอะไรฉันเลยนะคะ ฉันจะฉันยอมแล้ว เงินมีเท่าไหร่เอามาให้หมด เออได้ได้ได้ค่ะได้ค่ะ ฉันฉันเตรียมกระเป๋าไว้ด้วยนะคะ เอาตังค์ไว้ให้โจรโดยเฉพาะเลยค่ะ โอ้เธอเป็นพนักงานที่ยอดเยี่ยมมากจริงๆอะเตรียมเงินไว้ให้โจรด้วยนะเนี่ย งั้นเอากระเป๋าส่งมาหาฉันเดี๋ยวนี้ เออได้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 ค่ะ อย่าอย่ายิงนะคะ
ตูม โอ้ โอ้ปล้นธนาคารเลยเหรอเนี่ย ไม่อยู่แล้ว
การเปย์ครั้งนี้มันยิ่งใหญ่มาก ฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะพนักงาน ไม่เป็นไร มันไม่ใช่เงินฉันเอาไปเลย วีวอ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 เฮ้ย นั่นมันโจรปล้นธนาคารนี่ เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้ นี่คือการจับกุม เออแต่แต่ตำรวจเหรอเนี่ย ตำรวจ หยุดเดี๋ยวนี้ นายห้ามขยับขยืน เอ้ย ขยับขยื่น ผมไม่กล้าขยับหรอกครับ ผมยอมแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ฮ่องกง ดินแดนแสนวิไล นายอย่าสนใจคนที่อยู่ด้านหลังเลยนะ สนใจปืนของฉันก่อน ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้ เออ คือคือคือได้ครับได้ครับ คุณตำรวจ ผมยกมือขึ้นแล้ว อย่าอย่ายิงผมเลยนะครับ ไปโรงพักกับฉันซะดีๆ นี่ นายโดนจับกุมแล้ว ข้อหาขโมยเงินธนาคาร เอาโดนจับไปซะ เดี๋ยวนะ <laughs> นี่มันเป็นการจับคนร้ายใช่ไหมเนี่ย ทำไมเป็นแบบเนี้ย เอองั้นไง งั้นนายก็ถือกุญแจไว้แบบนั้นก็แล้วกันนะ เอาไป ไปขึ้นรถได้แล้ว เออครับครับครับ ขึ้นขึ้นด้านหน้าใช่ไหมอ่ะ ใช่ เอาเดี๋ยวสิ นายมานั่งทางคนขับทำไมเนี่ย เออขอขอโทษครับ ไปโรงพักกับฉัน เอาละได้เวลาจับคนร้ายที่ปล้นธนาคารไปขังคุกได้แล้ว นายนี่อาชีพดีๆมีไม่ทำนะเนี่ย จริงๆแล้วผมเป็นเจ้าของธุรกิจฟาร์มไก่นะครับคุณตำรวจ แล้วนายมาปล้นธนาคารทำไมอ่ะ มันเป็นศึกของศักดิ์ศรีการเปย์นี่ฉันคิดสั้นเกินไปหรือเปล่าเนี่ย หรือจริงๆแล้วฉันไม่ได้คิดเลยอ่ะ เฮ้อ โอ้ยน่าสงสารจัง เฮ้อทำยังไงดีเนี่ย ฉันเนี่ยมาเป็นกำลังใจให้กับนายเลยนะ ยังไม่ทันได้ใช้เงิน ก็มาอยู่ในฮ่องกง เฮ้ย ยายธนาคารเนี่ย ถ้าฉันออกไปได้นะนะ ฉันจะเตะยายนี่ก่อนใครเลยอะยังไม่ทันได้ใช้เงิน ก็มานอนในฮ่องกง <laughs> นี่อยากกินอะไรอ่ะ เอิมชาเขียว เฉาก๊วย หรือว่ากับข้าวอาหารตามสั่งข้าวราดแกงดีไหม ฉันจะซื้อมาฝากนายเอง เหมือนโดน เหมือนโดนเยาะเย้ยเลย ฉัน ฉันไม่น่า ไม่น่าพลาดไปเลยนะเนี่ย ไปอยู่ฮ่องกง ดูแลตัวเองดีๆนะ จะบอกเธอไว้ คนทางนี้เป็นห่วงเธอ สองปีผ่านไป ไว้เหมือนโกหก
ใช่แล้ว ตอนนี้พวกเราสองคนไม่เหลืออะไรแล้ว
โอ้มองซ้ายมองขวา ไม่มีใครผ่านมาเลยอะวันเนี้ย หิวข้าวก็หิวอะ
ใช่ ฉันก็หิวข้าวเหมือนกันนะเนี่ย
เจ๋อบรึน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  รถไปซื้อแกงไม่แรงได้ไงอะเอียดฮึเฮ้ยชับ สถานที่คุ้นๆ เหมือนเคยอยู่ที่นี่ฮึเออท่านเศรษฐี เอ๊ะ ทำไม ทำไมหน้าคุ้นๆน่ะ
เฮ้ นี่ นี่เธอ เธอขอทาน
ฮะ ขอทานคนนั้นน่ะเหรอ ฮะ อย่าเพิ่งเหอเพิ่งหาตกใจไปแป๊บหนึ่งนะ เอ้ยชึบ อ่า วันเนี้ยฉันมีตังมาฝากพวกเธอด้วยนะ นี่เอาไปเลยไปเลย <laughs> ฉันคิดว่าพวกเธอเนี่ยคงไม่มีตังกินข้าวกันน่ะ เอาตังไปซื้อข้าวซะนะ ฮึอึกอึกอึก เหมือนโดนลูกศรทิ่มแทงใจอ่ะอือฉันคิดถึงความรวย ฉันคิดถึงความรวยของฉัน เอาแล้วฉันต้องไปแล้ว วันนี้ฉันมีนัดซื้อกระเป๋าใบละแสนกับเพื่อน แล้วก็ไปทำเล็บเท้าข้างละล้านนะนะ
โห
ทำเล็บเท้าข้างละล้านเลยเหรอเนี่ย โอ้เออฉันรู้สึกจุกยังไงก็ไม่รู้อะ แต่ว่านะ ฉันได้ตังมาด้วยเมื่อกี้
เอ๊ะ นายได้ตังค์มาเหรอ
ใช่แล้ว เธอโปรยเงินเมื่อกี้ ฉันรีบเก็บเอาอย่างไวเลยนะ เธอดูสิ ได้มาตั้งร้อยหนึ่งแน่
ฮะ ได้ตังค์มาตั้งเยอะเลยนะเนี่ย
ใช่แล้ว เดี๋ยววันนี้ฉันเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเธอเองนะ ไปเถอะ ท้องร้องแล้วไม่ใช่เหรอ
นาย นายเลี้ยงชาเย็นฉันถุงนึงด้วยสิ
เออ เธออย่าเอ่ยถึงชาเย็นได้ไหมอ่ะ รู้สึกเจ็บแป๊บแป๊บอ่ะ คือฉันกินบ่อยจนจุกนะนะตอนติดคุกอ่ะ